สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำปลาร้าไว้ยำขนมจีนกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ปลาร้าที่ซื้อมานะคะ 1 กิโลทั้งเนื้อและน้ำค่ะ ใส่ลงหม้อใบใหญ่นิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า 2 ลิตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกะปิค่ะ กะปิ 3 ขีดนะคะ เราจะผสมน้ำให้กะปิละลายก่อนนะคะ ไม่ให้กะปิเป็นก้อน เพราะถึงจะต้มไปนานแค่ไหนกะปิก็จะยังเป็นก้อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องละลายก่อนค่ะ น้ำกระเทียมดอง 3 ขีดค่ะ ไม่ต้องเอาหัวก็ได้นะคะ ไม่มีหัวก็ไม่เป็นไรค่ะ ผงปรุงรสค่ะ 70 กรัม ห่อเล็กค่ะ ห่อ 10 บาท 13 บาท ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามมาด้วยมะขามเปียก 1 ขีดนะคะ มะขามเปียก 1 ขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ น้ำตาลปี๊บ 7 ขีดค่ะ หรือน้ำตาลมะพร้าวได้หมดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยสับปะรดเปลือกมันนะคะ เนื้อเราไว้กินค่ะ ไว้ทำอย่างอื่นได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบเตย 5 ใบนะคะ มีเยอะใส่เยอะได้ค่ะ ตะไคร้ 3 ต้นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กระถิน 1 กำมือนะคะ ยอดกระถินค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำปลา 1 ขวดค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 1 ขวด ใส่ลงไปเลยค่ะ หมดขวดเลยค่ะ หมดขวดเลยนะคะ เกลือ 50 กรัม ผงชูรส 1 ขีด ถ้าทำขายยังไงก็ต้องใส่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ขีดครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ พอเดือดเราก็จะเปิดไฟอ่อนตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปจนเปื่อยนะคะ เปิดไฟอ่อนๆแล้วปิดฝาตุ๋นนะคะ เมื่อเราได้เวลาแล้วเราก็จะตักเนี่ยค่ะ พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะตักเนื้อขึ้นมาไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ เราจะกรองนะคะ พอเริ่มไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วอุ่นๆเราก็จะเอาไปกรองกันค่ะ สูตรนี้ อร่อยนะคะ ทำยำขนมจีนได้ประมาณ 20 กิโลค่ะ เราจะไม่ตั้งให้ยุบมากนะคะ เราแค่ตุ๋นให้เปื่อยแค่นั้น เปิดไฟอ่อนที่สุดอะค่ะ แล้วปิดฝาเขาก็จะเปื่อย นะคะ สูตรนี้ทำขนมจีนได้ 20 กิโลนะคะ ถ้าทำน้อย ก็ลดปริมาณเอานะคะ นี่นะคะเราจะกรอง2ชั้นนะคะ ชั้นบนจะเป็นกระชอน ชั้นล่างก็จะตาถี่ถี่ถี่เลยค่ะ เราจะเอาแต่น้ำใสๆนะคะ เราจะไม่เอาเนื้อลงไปเลย เพราะเวลายำขนมจีนแล้วมันจะไม่สวยค่ะ เราจะเอาน้ำใสๆเลยนะคะ เราจะกรอง จนหมดค่ะ เราจะกรอง2รอบนะคะ ถึงจะใช้ตะแกรงสองชั้น เราก็จะกรอง2รอบเหมือนกัน นี่นะคะ กรองรอบที่2ค่ะ กว่าเราจะทำเสร็จทั้ง2รอบนะคะ ก็น้ำปลาร้าเราก็เย็นพอดีค่ะ กรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ